เคสวัสดีค่ะทุกคน
ครับ
สวัสดีค่ะมาจากจังหวัดไหนกันบ้างคะอาถาม
อุดรครับ
อุดรอำเภอหยังอำเภอหยัง
อำเภอสร้างความครับ
สางคอมคนที่สองล่ะ
อยู่ทั้งอุดรทั้งชัยภูมิครับ
โอ้หลายหมองเนาะคนที่สาม
อยู่บนครับ
อยู่อุบลอำเภออะไร
ตะการพืชผลครับ
ตะการพืชผลอ่ะคนที่สี่
สระแก้วอรัญญประเทศครับ
อรัญญประเทศนี่ล่ะ
สกลครับสกล
สกลนครอำเภออะไร
สว่างครับสว่าง
สว่างอันนี้ล่ะ
โคราชครับ
โคราชอันนี้เด้
นครพนมนาว่าครับ
นาว่านครพนมอันนี้ล่ะ
ลพบุรีครับ
ลพบุรีอันนี้เด้
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์ อันนี้ล่ะ
ขอพักครับ
ฮะ
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรโอ้ฟังไม่ถนัดอันนั้นผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยคนรู้
ผู้ใหญ่บ้านมาแต่จังหวัดใด
ยโสยโส
ยโส
โส
เดินเรื่องนานไหมเดินเรื่องนานไหม
3 เดือนพอดีครับ
3 เดือนพอดี รู้สึกประทับใจไหมคะบริษัททำเอกสารทำอะไรให้เนี่ยรู้สึกประทับใจไหม
ประทับใจ
ประทับใจบ่กล้าบอกเลยอัดคลิปอยู่
ท่านไหน
ถามไปสลาถามเลนเอาสิถามตามความเป็นจริงเด้อสิถามให้ตอบตามความเป็นจริงเด้ออันนี้บ่เป็นหยังสิถามว่ามาสมัครงานครั้งแรกกลัวโดนหลอกไหม
ก็ตื้นๆอยู่ครับหน่อยนึง
ตื่น
ครับผม
กลัวแบบว่ากลัวบริษัทจะหลอกลวงไหมเพราะว่ามาครั้งแรกไม่ได้เข้าบริษัทเลย
ครับผมแมนครับ
รู้สึกกลัวไหมเพราะว่าเจอแต่พี่อาเบ
ครับ
พูดก็ไม่ชัด
อืม
แมนบอเอาไปทิมไว้โรงพยาบาลอีกต่างหากบ่รู้เรื่องย่านบอกลัวนิดหนึ่งเนาะแต่ว่า
ครับผม ครับ ครับผมนิดนึงครับพอได้มาบริษัทแล้วก็ มั่นใจครับผม
มั่นใจไม่โดนหลอกแน่นอน
ครับผม
ครับบ่
เนาะ
ครับผมครับ
โดนหรอกครับ
มั่นใจเนาะมีใครเคยไปไต้หวันไหม
ผมครับ
มีหลาย
ผมเคยไป
คนอยู่
ครับผม
คนไหนไม่เคยไป
เด้อที่ ไม่เคยไปครับ
คนไหนไม่เคยไปห้ามเกเรนะ รู้ไหมไต้หวันเงินเดือนเท่าไหร่
28,000ครับ
28,000มาแต่ใส่
เอาได้
เอาไป
โอ้ย
ว่า
26,400ปีหน้าเท่าไหร่รู้ไหม
สองแก
27,000
มืออื่นเขาสิอบรมเด้อแล้วก็จำไว้เขาสิบอกว่าเงินเดือนขึ้นเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เด้อรู้ไหมว่าเดือนแรกโดนหักอะไรบ้าง
รู้ครับ
รู้แล้วห้ามจมนะคะห้ามจมและห้ามบ่นนะคะเดือนแรกต้องบอกทางบ้านว่า
ครับต้องจมแต่เดือนสองเดือน
ค่ะจะมี
พอแล้ว
หักค่ากามานะคะค่าตรวจโรคนะคะแล้วก็อาหารการกินยาซุปไปเบาให้กุกเด้อเวลาเขาเฮ็ดเขามาให้กินนะเช้าเที่ยงเย็นอาหารนะเราไปเป็นแรงงานบ้านเขานะเด้อแล้วก็ให้รักสามัคคีกันผู้ใดกินเรา ตีกันมีปัญหายาเสพติดส่งกลับทันทีบริษัทไม่ช่วยเหลืออะไรนะคะ อันนี้รู้เนาะ
ครับ
เรียนไพ่ให้โลกอะพิจารณาเอาเด้อ
ขั้นยากบ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
ฮะ
เรียนได้อย่าบ่ยากกันไว้
บ่เป็นหยังว่าบอกซื่อๆแล้วก็อยู่ในสนามบินมันจะมีบริษัทอื่นด้วยถ้าสมมุติว่าเจอก็อย่าไปแบบว่า
ครับ
ไปคิ้วกัน อย่าไปคิ้วกัน อย่าไปเฮ็ดจังสันเด้อให้ฮักแพงกันเป็นคนไทยนำกันเนาะ
คนไทยนำกันไปหาเงินกันเขาบอก
ตั้งใจทำงานหาเงินเท่านั้นพอนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ